เล่าไปเรื่อย เสือสมิง
ใจกลางผืนป่าลึกที่โอบล้อมไปด้วยขุนเขาและแมกไม้น้อยใหญ่มองไปทางใดไม่เห็นบ้านเรือนของผู้ใดที่อยู่ในละแวกใกล้ๆกัน ไม่มีผู้อื่นอาศัยที่เห็นก็จะมีเพียงแค่สัตว์ป่าที่เห็นมันพากันมาเดินเพ่นพ่านหากินอยู่ทั่วไปหมดก็เลยไม่มีใครรู้ว่าที่เห็นมีกระท่อมอยู่หนึ่งหลังไม่โทรมไม่เก่ามากนักใครผู้ใดเป็นผู้ที่เข้ามาสร้างทิ้งเอาไว้หรือเคยอยู่อาศัยมาก่อนแม้จะเคยมีพรานหลายรายที่เคยบุกป่าฝ่าดงเข้าไปจนถึงด้วยความยากลำบากมากแค่ไหนหรือโดยความบังเอิญก็ตามและบริเวณที่ว่าก็อยู่ลึกเข้าไปในดงไม้หนาทึบที่พรานทั่วไปมักไม่ค่อยเข้าไปหาดักสัตว์ยิงสัตว์ป่าหรือว่านั่งห้างเพราะมีหลายๆรายหลุดหลงเข้าไปในป่าแถบนั้นแบบไม่รู้ตัวด้วยซ้ำแม้สาเหตุที่หลงลอดเข้าไปจนถึงจะด้วยสาเหตุที่ต่างกันไปก็ตามบางคนก็หลบฟ้าหลบฝนที่จู่ๆก็สะเทือนเลื่อนลั่นลงมาเพราะเกรงว่ามันจะผ่าเอากิ่งไม้ต้นไม้หักล้มลงมาทับตายบ้างก็เดินหลงเข้าไปเพราะว่าหลงทิศหลงทางเข้าไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะออกมาทางไหนเพราะว่ามองไกลๆหากว่าพ้นดงไม้ที่หนาทึบไปก็จะเป็นลานกว้างใหญ่ที่กระท่อมร้างนั่นปลูกสร้างอยู่ชายป่าติดกับลานกว้างนั่นเองแต่เมื่อสำรวจไปทั่วมองหาไม่เจอทางออกที่จะไปไหนได้ต่อส่วนใหญ่ก็จะหยุดพักที่กระท่อมนั่นเป็นที่พักชั่วคราวเพื่อค้างคืนวันรุ่งขึ้นจะได้เดินทางย้อนกลับไปหาทางออกกันใหม่รวมๆแล้วก็คงจะมีเพียงแค่พรานที่หลงเข้าไปซะมากกว่าที่จะตั้งใจเข้าไปถึงบางส่วนที่รอดกลับมาก็จะบอกต่อๆกันแต่ก็ไม่รู้ว่ามีอีกกี่คนที่หายเข้าไปในป่าบริเวณนั้นหรือไม่เพราะคนที่รอดกลับมาก็ไม่มีใครออกไปเดินสำรวจอีกอย่างแม้จะเห็นว่ามีร่องรอยเท้าของสัตว์ป่าหากินอยู่มากมายแต่คนที่หลงเข้าไปกลับไม่มีใครคิดจะล่าสัตว์พวกนั้นล่าสัตว์ได้ก็ไม่รู้ว่าจะเอากลับไปทางไหนนั่นเองคนที่เคยรอดกลับออกมาบอกกับคนอื่นๆก็ไม่มีโอกาสได้กลับไปอีกเพราะล้วนแต่จำเส้นทางไม่ได้ว่าป่าบริเวณนั้นอยู่แถบไหนแน่จากที่ฟังฟังจากปากของคนที่รอดกลับมา ดูแล้วก็ไม่ต่างอะไรกับเมืองลับแลยังไงอย่างนั้นแต่จะจริงหรือไม่ก็ไม่มีใครพิสูจน์ได้เพราะสภาพผืนป่าทั่วไปมันก็ไม่ต่างจากผืนป่าทั่วๆไปที่เคยเข้าไปล่าสัตว์กันประจำมีเพียงแค่สภาพป่าที่รกครึ้มและสูงใหญ่เท่านั้นที่แตกต่างจากผืนป่าที่เคยเห็นกันอยู่เป็นประจำแม้แต่พรานเก่าๆก็เคยเล่าให้ฟังกันมาบ้างแต่ไม่มีใครพูดถึงเรื่องกระท่อมร้างนั่นเพราะอาจจะมีคนเข้าไปสร้างเอาทีหลังพรานเม่นแกเป็นลูกของหนึ่งในพรานรุ่นเก่าที่เคยรอดออกมาจากป่าแห่งนั้นมาแล้วในอดีตพ่อเคยเตือนอยู่บ่อยๆหากว่าหลงเข้าไปอยู่ในป่าแถบนั้นที่รู้สึกแปลกๆให้รีบถอยห่างและย้อนกลับไปทางเดิมทันทีอย่าได้เข้าไปเด็ดขาดเพราะไม่รู้ว่าหากหลงเข้าไปแล้วจะโชคดีกลับออกมาได้หรือไม่ แกก็ระวังตัวทุกครั้งที่เข้าป่าไม่เคยคิดว่าตนเองจะพลาดท่าหลงเข้าไปได้แต่เรื่องแบบนั้นมันไม่มีใครที่จะคาดการล่วงหน้าได้แม้แต่พรานเม่นแกจะระวังตัวเป็นอย่างดีแล้ว ค่ำคืนแรกที่เข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่า ที่ที่แกก็เคยเข้าไปนั่งห้างมาแล้วหลายครั้งแต่ว่าครั้งนั้นมันกลับผิดปกติมากกว่าทุกๆครั้งที่เคยเข้าไปนั่งเฝ้าอยู่ทั้งคืนกลับไม่มีสัตว์โผล่ออกมาให้ยิงแม้แต่ตัวเดียวก็เลยต้องตัดสินใจที่จะอยู่ที่นั่งห้างนั่นอีกคืนเพื่อจะดักยิงสัตว์ป่าให้ได้ใช้เวลาช่วงกลางวันงีบเอาแรงอยู่บนนั่งห้างนั่นเอง แต่ตอนที่ตื่นขึ้นมานั้นไม่รู้ว่าเวลาไหนแล้วรู้แต่ว่าสภาพป่ากลับเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนที่แกเคยเหยียบย่ำเข้ามาเมื่อวานนี้และนั่งห้างอยู่ทั้งคืนต้นไม้ที่มองเห็นอยู่เบื้องหน้าก็มีแต่ต้นที่สูงใหญ่ผิดปกติหนาแน่นรกครึ้มไปหมดแสงแทบจะส่องลงไปไม่ถึงพื้น มองออกไปก็เห็นลานกว้างใหญ่อยู่ไม่ไกลเวลานั้นไม่ได้นึกถึงป่าที่พ่อเคยเล่าให้ฟังเลยพอยังรู้สึกงงๆอยู่สุดท้ายก็เลยตัดสินใจปีนลงไปสำรวจด้านล่างและจะไปที่ลานกว้างนั่นด้วยพอลงไปถึงพื้นมองขึ้นไปบนต้นไม้กลับมองไม่เห็นนั่งห้างของตนเองซะแล้วพรานเม่นก็ตกใจเพราะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น รีบสาวเท้าออกไปจากป่าที่รกครึ้มนั่นทันทีเดินดิ่งออกไปที่ลานกว้างที่มองเห็นว่ามีกระท่อมเก่าๆอยู่หลังหนึ่งรีบเดินดิ่งเข้าไปด้วยความระมัดระวังเพราะเห็นร่องรอยเท้าของสัตว์หากินอยู่ทั่วไปหมดและยังได้ยินเสียงฝีเท้าของมันวิ่งแตกตื่นออกไปด้วยเพราะคงจะตกใจ คงจะไม่เคยมีใครเหยียบย่ำเข้าไปบ่อยมากนักแต่พอยิ่งเข้าไปใกล้กระท่อมบริเวณที่อยู่ชายป่ากลับมีแต่กลิ่นเน่าเหม็นสาบสางโชยไปทั่วหากว่าเป็นกลิ่นของซากสัตว์ป่าที่ตายก็นับว่าแปลกก็เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้สัตว์ป่าที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นกลัวเลยแม้แต่น้อยหรือว่าตกใจหนีไปหากินอยู่ที่อื่นแต่อย่างใดเพราะกลิ่นที่เน่าเหม็นคละคลุ้งไปทั่วเป็นการตายที่ไม่ปกติแน่หากว่าเกิดจากการล่าของสัตว์กินเนื้อจำพวกเสือแต่สัตว์ที่หากินอยู่บริเวณนั้นเลือกที่จะไม่หนีไปหากินที่อื่นก็นับว่าเป็นเรื่องแปลกแต่พรานเม่นก็ไม่ได้เข้าไปสำรวจดูแต่รีบเข้าไปสำรวจที่กระท่อมเพราะอยากจะรู้ว่ามีร่องรอยของคนอยู่หรือไม่แต่ก็ไม่เห็นร่องรอยของคนแม้แต่จะเคยมีใครมาอยู่อาศัยมาก่อนมีแต่กองไฟกับฟืนที่มีทั้งรอยเก่าและรอยใหม่กับหญ้าแฝกหญ้าคาที่ขึ้นรกครึ้มอยู่รอบๆกระท่อมคงจะมีเพียงแค่คนที่แวะเข้ามาพักอาศัยชั่วคราวเท่านั้นเมื่อเห็นว่าเคยมีคนมาพักได้พรานเม่นก็เลยจะพักอยู่ที่นั่นด้วยเพราะเหมือนว่าจะเย็นมากแล้วนั่งห้างก็มาหายไปได้ยังไงก็ไม่รู้และไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นด้วยพรุ่งนี้เช้าจะได้หาทางออกไปให้ได้และก็ทำให้นึกถึงป่าที่พ่อเคยเล่าให้ฟังขึ้นจนได้ว่ามันน่าจะเป็นผืนป่าสภาพเดียวกันที่แกเจออยู่แต่ก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรแอบแฝงอยู่ด้วยหรือไม่ก็เลยรีบหาฟืนมาเตรียมเอาไว้ให้มากๆพอที่จะก่อกองไฟไว้ได้สักสามกองจนสว่างเรื่องสัตว์ป่าทั่วๆไปพรานเม่นไม่ได้กลัวกลัวแต่สัตว์กินเนื้ออย่างเสือซะมากกว่าเพราะกลิ่นสาบสางเน่าเหม็นที่ชายป่าน่าจะเป็นเหยื่อของมันนั่นเองและเริ่มทำพิธีตามที่พ่อเคยได้สอนเอาไว้ทุกอย่างด้วยการเอากิ่งไม้ไปปักไว้ทั้งสี่ด้าน รอบๆกระท่อมด้วยวิชาอาคม กันอันตรายที่มองไม่เห็นเช่นพวกผีป่าผีไพรรวมแม้แต่สัตว์ป่าดุร้ายพวกนั้นด้วยก่อนที่ความมืดจะมาเยือนก็รีบก่อกองไฟขึ้นมาสามกองที่หน้ากระท่อมไม่ได้เข้าไปอยู่ในกระท่อมแต่อย่างใดเพราะระวังตัวได้ยากเสียงร้องเสียงฝีเท้าสัตว์ป่าก็พากันวิ่งหยอกล้อไปมาอยู่ไม่ไกลทั้งที่ลานกว้างและที่ชายป่ารอบๆตัวก็เลยคิดว่าหากสัตว์ไม่พากันแตกตื่นตกใจก็คงจะไม่มีอันตรายเข้ามาใกล้ตัวเพราะสัตว์ป่ามีสัญชาตญาณป้องกันตัวที่ไวมากกว่า ก็ทำให้เบาใจขึ้นมาบ้างวิชาอาคมที่มีก็คงจะกันภูตผีวิญญาณต่างๆได้เป็นอย่างดีแม้ว่าจะไม่เคยเจอมาก่อนแต่ก็ใช้ป้องกันตัวอยู่เป็นประจำ ยิ่งค่ำมืดลงก็เหมือนยิ่งไม่น่ากลัวอะไรแสงจันทร์แสงเดือนสาดส่องไปทั่วจนสว่างไสวประมาณทุ่มกว่าๆก็เหมือนว่าจะมีคนเดินด้อมๆมองๆอยู่ที่ชายป่าแต่ไม่ยอมเดินเข้ามาหาแม้จะมองเห็นกันอยู่ว่ามีกองไฟและมีคนอยู่พรานเม่นก็ไม่ได้สนใจเพราะคิดว่าน่าจะเป็นพรานที่แอบย่องเข้ามาล่าสัตว์ซะมากกว่าแค่เห็นว่ามีคนอยู่ก็เบาใจแล้วว่ายังมีคนอื่นยังอยู่ในป่าบริเวณนั้นด้วยเวลาผ่านไปถึงห้าทุ่มแบบไม่มีอะไรผิดสังเกตหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นไม่มีแม้แต่เสียงปืนที่คิดว่าคนที่เห็นนั่นจะเข้ามาล่าสัตว์ทั้งที่ก็ยังได้ยินเสียงสัตว์ป่าวิ่งกระโจนหยอกล้อกันไปมาอยู่ พรานเม่นก็แปลกใจว่าคนที่เห็นนั่นหายไปทำอะไรทำไมถึงไม่ล่าสัตว์ก็เลยลุกขึ้นเดินสำรวจมองไปทั่วว่าชายคนนั้นหายไปไหนแล้วจนไปสะดุดเข้ากับสายตาคู่หนึ่งที่จ้องมองเข้ามาและสายตาคู่นั้นมันสะท้อนกับแสงไฟที่ลุกโชนอยู่ด้วยแต่ร่างที่เห็นเป็นร่างของคนที่เห็นเมื่อช่วงค่ำๆพรานเม่นรีบยกปืนสับไกยิงเข้าไปทันทีแบบไม่ต้องสงสัยอะไรอีกเพราะไม่เคยเห็นคนที่ไหนจะมีดวงตาที่สะท้อนกับแสงไฟแบบนั้นนอกจากสัตว์ป่าแต่ยังไม่รู้ว่าร่างที่เห็นนั่นเป็นอะไรแน่ก็คงจะไม่ใช่คนอย่างที่เห็นแน่ๆสิ้นเสียงปืนที่ระเบิดตูมกระสุนก็พุ่งเข้าไปที่ร่างที่อยู่ห่างออกไปราวสักยี่สิบวาไม่รู้ว่ากระสุนถูกเป้าหรือไม่แต่มันยังยืนเฉยครู่เดียวมันก็เดินอ้อมๆไปมาเหมือนว่าจะหาทางเข้ามาให้ได้มันคงจะกลัวกองไฟมากกว่าถึงได้เดินอ้อมไปวนมาไม่กล้าเข้ามาใกล้ตั้งแต่ช่วงค่ำหลังจากที่ยิงเข้าใส่พรานเม่นก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรแน่ดวงตาของมันถึงได้แดงฉานสะท้อนจ้ากับแสงแบบนั้นกระสุนที่ยิงออกไปเมื่อครู่คงจะทำอะไรมันไม่ได้ก็เลยล้วงกระสุนออกมาใหม่สามนัดพร่ำบ่นปลุกเสกด้วยอาคมที่พ่อเคยได้สอนเอาไว้ให้เพราะเท่าที่ได้ยินมาก็มีเพียงแค่ผีป่ากับเสือสมิงเท่านั้นที่มันอาจจะแฝงมาในร่างของคนได้เมื่อมันถูกยิงเข้าไปก่อนแล้วเหมือนไม่จำเป็นจะต้องแกล้งแปลงร่างอะไรอีกร่างที่เยื้องย่างเมียงมองอยู่ห่างๆมันก็ค่อยๆกลายร่างไปเป็นเสือลายพาดกรเข้าจริงๆพรานเม่นไม่ได้ตกใจเพราะมันไม่ได้เหนือความคาดหมายที่ได้คิดเอาไว้ แม้จะไม่เคยพบเจอกับเสือสมิงมาก่อนแต่สำหรับพรานทั่วไปไม่ได้กลัวเรื่องพวกนั้นอยู่แล้วคิดเพียงแต่ว่าหากฆ่ามันไม่ได้ก็คงจะรอดออกจากป่านั้นไปไม่ได้เช่นกันเหมือนที่เคยได้ยินกันมาว่ามีคนหายไปหลายคนก็คงจะกลายเป็นเหยื่อให้กับเสือสมิงตัวนี้นั่นเองและพรานเม่นก็มีความเชื่อมั่นในวิชาอาคมกับเครื่องรางที่พ่อให้ไว้และมีดหมออีกเล่มที่ล้วงออกมาจากย่ามและเหน็บเอาไว้ที่เอวพ่อบอกว่ามีดอาคมนี้ได้มาจากพระอาจารย์ที่ปู่ได้วิชาอาคมมาท่านเคยใช้สะกดวิญญาณร้ายมานับครั้งไม่ถ้วนสมัยที่พระรูปนั้นออกธุดงค์และครั้งนี้พรานเม่นไม่มีอะไรจะคิดว่าน่ากลัวไปกว่าจะเอาตัวเองให้รอดกลับออกไปจากป่านั่นให้ได้ สาวเท้าออกไปจากกองไฟก็ตรงดิ่งเข้าหามันทันทีในระยะที่พอจะยิงเสือสมิงนั่นได้ด้วยกระสุนอาคมจะได้ไม่พลาดท่าให้มันหนีไปได้หากว่ามันเกิดอาการบาดเจ็บขึ้นมาต่างฝ่ายต่างก็มั่นใจและพุ่งเข้าใส่กันเสือสมิงก็พุ่งเข้ามาประทะเข้ากับกระสุนอาคมที่ระเบิดตูมออกไปกระสุนฝังเข้าไปที่ยอดอกของมันแต่มันก็ไม่ยอมหยุด ไม่ทันที่พรานเม่นจะยิงซ้ำเข้าไปอีกนัดมันก็มาถึงตัวซะก่อน ถูกมันขย่ำเข้าที่หัวไหล่แล้วก็เหวี่ยงกระเด็นออกไปปืนก็หลุดจากมือไปด้วยยังไม่ทันจะตั้งหลักมันก็พุ่งเข้ามาตะปบและขย่ำเข้าที่ลำคออีกครั้งโดนคมเขี้ยวของมันเข้าไปจังๆถึงสองครั้งแต่ว่าพรานเม่นก็ไม่ได้มีบาดแผลแม้แต่รอยเดียวแต่กว่าจะหาจังหวะล้วงเอามีดอาคมที่เหน็บไว้ที่เอวออกมาได้ก็เกือบจะหลุดมือออกไปซะอีกโชคดีที่พิษกระสุนทำให้มันชะงักไปครู่หนึ่งเหมือนเพิ่งจะรู้ตัวว่าถูกยิงเข้าไปแล้วก็เลยได้จังหวะเสียบมีดอาคมสวนเข้าไปสุดแรงจากที่มันเริ่มเจ็บปวดจากคมกระสุนก็แหกปากร้องลั่นด้วยคมมีดเข้าไปอีกจนมันตกใจถอยกลูดละออกไปจากร่างของพรานเม่นเมื่อรู้ว่าตัวเองจวนเจียนจะเสียท่ามันก็พุ่งเข้าหาอีกครั้งคงจะตั้งใจว่ายังไงก็ตายเป็นตายแต่ว่าร่างของมันกลับฟุบลงซะก่อนก่อนที่จะถึงร่างของพรานเม่นเห็นมันนอนดิ้นพล่านด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัสจากบาดแผลเหมือนจะร้องคำรามแต่ก็ไม่มีเสียงออกมามีเพียงแค่ลิ่มเลือดสดๆที่ทะลักออกมาจากปากแทน พรานเม่นได้โอกาสลุกพรวดขึ้นพุ่งเข้าไปกระซวกแทงไม่ยั้งมือด้วยมีดอาคมเล่มนั้นจนไม่รู้ตัวว่าเสือสมิงนั่นมันแน่นิ่งไปตั้งแต่ตอนไหนแต่รู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยจึงได้หยุดที่ตัวของพรานเม่นและเสือสมิงแดงฉานไปด้วยเลือดสดๆสำรวจดูตัวเองไม่ได้มีบาดแผลหรือว่าเจ็บปวดตรงไหนก็เบาใจขึ้นมาบ้างว่าของขลังที่พ่อให้ไว้คงจะกันคมเขี้ยวของมันเอาไว้ได้แต่ว่าเพียงครู่เดียวหลังจากที่เสือสมิงนั่นตายท้องฟ้ากลับเริ่มสว่างไสวขึ้นมาอย่างรวดเร็วราวกับว่าเวลาในป่าแห่งนั้นรวดเร็วกว่าปกติทั้งที่ก็คิดว่าไม่น่าจะเกินเที่ยงคืนเท่านั้นพรานเม่นรีบดับไฟสาวเท้าย้อนกลับมาทางเดิมแต่ก็ไม่ลืมแวะเข้าไปสำรวจที่ชายป่าที่มีกลิ่นเน่าเหม็นคละคลุ้งไปทั่วถึงได้รู้ว่ามีแต่เศษซากโครงกระดูกของคนไม่มีเศษซากของสัตว์ป่าแม้แต่เศษซากเดียวเป็นที่แปลกใจว่าเสือสมิงมันดักกินคนเพียงอย่างเดียวไม่ได้กินสัตว์ป่าด้วยกัน ก็เลยรีบเดินเท้ากลับไปที่ต้นไม้ที่ตนเคยได้มัดห้างเอาไว้ พอใกล้จะถึงกลับเริ่มมืดลงมาอีกครั้งทั้งที่เพิ่งจะสว่างอยู่แท้ๆ พอมองขึ้นไปก็ยังเห็นว่านั่งห้างนั้นยังอยู่ที่เดิมไม่ได้หายไปไหนก็เลยรีบปีนกลับขึ้นไปบนนั่งห้างอีกครั้งเพราะคงจะไปไหนไม่ทันแล้วคงจะค่ำลงมาซะก่อนเป็นแน่พอขึ้นไปนั่งพักได้ไม่นานก็กลับมีความรู้สึกว่าง่วงขึ้นมาอย่างกระทันหันจนไม่อาจจะฝืนตัวเองไว้ได้ถึงได้หลับไปแบบไม่รู้ตัวพอรู้สึกตัวและตื่นขึ้นมากลับเหมือนว่ายังอยู่แค่ช่วงบ่ายๆเท่านั้นและสภาพป่าก็กลับมาเป็นปกติไม่มีอะไรเหมือนที่เคยเห็นมาก่อนก่อนที่จะหลับไป ป่าที่รกครึ้มต้นไม้ที่สูงใหญ่หายไปจนเกลี้ยงเหมือนว่าเวลาได้ย้อนกลับมาเริ่มใหม่อีกครั้ง ค่ำคืนนั้นยังได้ยิงสัตว์เหมือนทุกๆครั้งด้วยหลังจากที่ไปเจอกับเหตุการณ์ในครั้งนั้นเข้าพรานเม่นเองก็บอกไม่ถูกว่าตนเองไปเจอกับอะไรหรือว่าเพียงแค่ฝันไปเท่านั้น หรือแม้แต่จะหยิบฉวยอะไรติดไม้ติดมือกลับออกมาด้วยเสียดายกระทั่งหนังเสือสมิง ที่ไม่ทันได้คิดจะถลกเอาออกมาด้วยจะได้เป็นเครื่องยืนยันว่าเคยเหยียบย่ำเข้าไปที่พื้นป่าแห่งนั้นมาแล้วคิดไปคิดมาก็คงจะไม่ต่างอะไรกับพรานอีกหลายคนที่รอดกลับมาได้ที่ไม่คิดแม้แต่จะล่าสัตว์เสียโดยซ้ำเพราะเพียงแค่จะเอาตัวเองให้หนีรอดออกจากป่าผืนนั้นมาให้ได้เท่านั้น
ไว้พบกันใหม่ <laughs>